สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากิน วันนี้สัญญาพามากินป่นกบนะคะ พี่น้องขาน้ำพริกกบนะคะ พี่น้องดูสิ นี่ ทอดแล้วก็ ป่นนะคะ ก็กินกับผักรำพึงนะคะ พี่น้องขาที่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ ถามว่าผักรำพึงเหมือนเออไอดอกดอกอะไรนะ ดอกดาวกระจายไหม เป็นพืชเดียวเป็น family เดียวกันนะคะ พี่น้องขา แต่ รำพึงอ่ะ สัญญาโอนไอ้ดาวกระจายสัญญาก็ไม่เคยเอามาจิ้มนะคะ ก็มีแต่ เนี่ยรำพึงนะแกะเดียวกันเป๊ะครับพี่น้องคู่เหมือนเดียวกันมากเลยครับพี่น้องขาเหมือนกันเดะเลยค่ะ แต่ว่า ดอกรำพึงนี่มันดอกก็เหมือนดอกดาวกระจายหมดเลยค่ะ แต่มันจิ้มน้ำพริกได้นะคะ แต่ดอกดาวกระจายสัญญาไม่ต้นดาวกระจายไม่เคยเอามาจิ้มนะครับพี่น้องขา ยังไม่รู้เลยว่า จะจิ้มได้หรือเปล่า แต่นี่ รำพึงเหมือนดอกดาวกระจายเป๊ะเลยพี่น้อง อืม นี่เหมือนกันเดะเลยเนี่ย เห็นไหม เหมือนกัน คล้ายๆดาวเรืองดาวเรืองมีขนนะนี่มีขนหน่อยๆนะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ มันเข้ากับ อันนี้มันเข้ากับน้ำพริกเอ่อ กบนะ จะแซ่บกับกบ พวกกบพวกหล่นกะทิอะไรอย่างนี้นะครับพี่น้องค่ะ เข้ากันมากเลยผักเนี้ย มาค่ะ นี่แซ่บๆค่ะ พี่น้องค่ะ นี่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 ค่ะนะมา อืม หน่อไม้ อืม ป่นกบ ป่นกบพริกแห้ง อืม มาเลยพี่น้อง วันนี้ไม่มีไม้นะพี่น้องไม้มัน แบตหมดลืม หน่อไม้ เอฟ ซี บอกว่าทำไมถึงเคี้ยวเสียงดังอย่างเลย บอกตรงนะคะสัญญาสายใหม่ ความต้องการที่ให้เสียงมันดังค่ะเลยเปิดไมค์ให้มันดัง เสียงไมค์ครับพี่น้องค่ะ อืม อร่อย มาเด้อพี่น้องทุกคน นี่ป่นกบแล้ววันนี้ อืม โอ๊ย อืม เป็นอย่างเงี้ยซุ่มซ่ามสัญญาณอ่ะ อืม ครับ มา หน่อไม้อ่าเอามาให้หน่อไม้ เดี๋ยวจะแกงไตปลา อืม มาเด้อพี่น้องขา ทั้งบ้านฟ้าบ้านบ้านแรง โอ้ สะใจมาก นี่ อ๋อ เผ็ดเอิง อืม คู่เหมือนกับดาวกระจายนะ กลิ่นอะไรเดียวกันหมดเลย กับดาวกระจาย อืม อร่อย เห็นหน่อไม้ไม่ได้ เป็นคนชอบหน่อไม้ เผ็ด นี่ ทอด อืม โอ้